สวัสดีครับผมก็กับบ่าวเอกคนนอนนาเช่นเคยครับมื้อนี้มาติดกาวดักแมลงครับผม ดักแมลงวีแมลงวันครับผมไปเบิ่งนำกันครับมีหยังแหน่อุปกรณ์ครับผมไป
เขาไม่กินแล้วนะ
อุปกรณ์ก็มีเชือกครับผม เชือกยาวประมาณเมตรหนึ่ง
โอ้ผมว่าจะมาใหม่ใหญ่มาก
แล้วก็ไม้ครับผม ไม้เมตรหักครึ่งครับผม ใส่ได้สองท่อนครับ
เออ
มีเชือก
ผมถามว่ามาจากเชียงเกี่ยวครับ
มื้อนี้มาติดแผ่นสีดำครับผม แผ่นสีดำ
ยังบ่ทันได้ไปเอาถ้วยเอาชาม
สีเหลืองสีน้ำเงินก็ติดไปแล้วเรียบร้อยครับ
ตัก
มื้อนี้ติดแผ่นสีดำครับผม
แกงส้มไปให้เพื่อนกิน
มันจะระบุแมลงครับผม นี่ครับ
คนจังหวัดใดนครพนม
แมลงครับผม
นครพนมชื่อชื่อหยังวะลืมชื่อละ
โอ้จังหวัดเดียวก็
ดักแมลงครับมื้อนี้ เดี๋ยวไปเบิ่งวิธีการ
ผมก็คิดบ่ออกเลยถามชื่อเพื่อนสามรอบอะเมื่อคืน
ติดตั้งครับผม
แก่บ่
ไปเบิ่งนำกันครับ
โว้ยสาม
มาเบิ่งครับวิธีการทำครับผมการติดตั้งครับผม ติดตั้ง ในเม็ดหนึ่งนี่เขาจะหักเครื่องครับผมให้มันเป็นสองท่อนครับผม
น่าจะไปแฟนซอง
ท่อนละประมาณห้าสิบเซน
ไม่อยากมั้ง ว่าแล้ว
ครับ ตัดตัดช่วงนี้มันมีกาวครับผมตัดออก
ก็ออกไก่แท้
มันมีกาวครับผม พันประมาณ พันรอบใหม่ประมาณ
สิบรอบ วางไว้วางไว้มีด
ห้าหกรอบครับผม ครับพันไปใหม่ ดึงให้ตึงครับผมห้าหกรอบครับ
มันหลายเลย
เอามัดกัน
ดีมั้ย
โอ้ยตื่นกล้องไหมล่ะ เอา มัดอายุ ระดับระดับหน้าอกครับผมหรือระดับเอวครับผมสูงเกินไปมันทำงานลำบากครับ ระดับอกครับผม มัด ด้านบนแล้วก็มัดด้านล่างของไม้ครับ มัดใส่เสาครับผม มัน
คิดหลายอย่างหลายอย่าง
ต้องเฮ็ดสามคนครับผมผู้หนึ่ง ดึงกาวครับผู้หนึ่งดึงแผ่นกาวผู้หนึ่งมัดครับผมผู้หนึ่ง จับไม้ครับผม มัดครับผมไป ไปอีกด้านหนึ่งครับผมเฮ็ดคือกันครับผม ตัด ผ้ากาวนี่ให้เลยเสามาประมาณยี่สิบเซนครับเพื่อที่จะม้วนครับผม
วิธีม้วน เอาหน้ากล้องตัว
นี่ครับ
เอาลงตามอีก อ่า
ว่าได้ออกกล้องแล้ว
เดี๋ยวกล้องแล้วเด้เนาะอาจารย์เนาะ
โอ้อาจารย์ได้ออกกล้องแล้วอาจารย์ว่า
เดี๋ยวเดี๋ยวไปเอา YouTube ได้ได้กัน
นี่ครับผมม้วนเข้าไป หาหกรอบครับผมให้มันตึงครับผมแล้วก็ดึงครับ จะได้ไม่ต้องยืดครับผมเวลาอากาศร้อนครับ
มาจริงอยู่บ่ล่ะที่นี่
เอา ตึงแล้วก็มัดครับผม มัดให้แน่นเลยครับมัดตายแล้วครับผม มัดด้านบนแล้วก็มัดด้านล่างครับ นี่แหละครับผม เป็นอันเรียบร้อยครับผม นี่ครับผม แผ่นเก่า เรียบร้อยแล้วครับผม
มีเด้อมีเด้อ
เหนียวครับผม นี่แผ่นเหลืองที่ติดไปแล้วครับนี่จะเป็นพวก แมลงวีแมลงวันครับผม ติดดีครับ
เอามีดน้ำเด้อล่ะมีดมีดมีด
ติดดีครับได้ผลดีครับผม ดักแมลงมีแมลงวันในสวนครับผม นี่ครับ เยี่ยมเลยครับได้ผลครับผม อันนี้จะดัก แมลงอีกชนิดหนึ่งครับผม ครับผมสำหรับคลิปติดกาวดักแมลงครับผมติดแผ่นกาวดักแมลง ก็เรียบร้อยแล้วครับ ผู้ใดเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ครับผม ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ครับผมถ้าเห็นว่ามีประโยชน์ครับผม กดไลค์กดแชร์กดติดตามครับผมเพื่อเป็นกำลังใจสร้างคลิปต่อไปครับผม นำไปปฏิบัติตามได้ครับผม สวัสดีครับ